สวัสดีครับ ผมต้น ALPHATECH ครับ วันนี้เรามานี่เลยครับ ดูตัวนี้ครับ Smart Scan นะครับ ตัวโปรโมชั่นแลกซื้อ หนึ่งพัน บาท จากราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท เมื่อติดตั้งกล่อง Super Storm นะครับอ่ามีลูกค้าถามกันเข้ามาว่าการใช้งานตัวเนี้ยวิธีการลบไฟทำยังไงอ่าในซองก็จะมี
คู่มือ
คู่มือด้วยนะครับ อันนี้ผมแกะออกมาแล้วก็จะเจอตัว Smart Scan แล้วก็สาย โอ บี ดี ตรงรุ่น เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันให้เห็นเลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ ตัว Smart Scan แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ on เสียบเข้าไปที่ปลั๊ก โอ บี ดี กล่องนะครับ รถของมันเร็วก็จะมีทุกรุ่นนะครับ บางรุ่นไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ลองหาดูนะครับอ่ะ เสียบแล้วอ่านแล้วนะครับ ก็คือคือค่าต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆของรถ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ประเด็นที่ว่าลบไฟเครื่องยนต์ทำยังไง ผมจะติดเครื่องนะครับ อ่าตอนนี้รถไม่มีไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ หรือเราสามารถเช็คดูในนี้นะครับ กดเข้าเมนูกดค้างครับ แล้วกด อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเช็คว่ามีรหัสไหมขึ้น no นะครับ ดี ที ซี แสดงว่าไม่มีรหัสค้าง ทีเนี้ยเราจะจำลองว่าเอ่อมีรหัสค้างทำยังไงนะครับ เหมือนกับ หนูกัดสายไฟหรืออะไรสักอย่างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาถอดที่ปลั๊ก แอร์ โฟร์ เลยครับ เนี่ยครับกรณีมีไฟเครื่องยนต์โชว์อ่าหนูกัดสายไฟ กรณีนี้ถ้าเรายังไม่ได้แก้ไขนะครับ มันจะเคลียร์ไม่ออก มันจะลบไม่ออกนะครับ เข้าเมนูกดไปที่เคลียร์ ดี ที ซี แตะลงไปนะครับ แตะลงไปหนึ่งครั้งอ่ะเวลาเราจะเข้าเมนูไหนให้เรากดค้างนะครับ อันนี้เรากดเข้าเมนูเคลียร์แล้ว เห็นไหมครับ ลบแต่ไฟเครื่องยนต์ไม่ลบนะครับ เพราะว่ายังไม่ถูกแก้ไขอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะ แก้ไขโดยการบัดกี้พันธเทปสายใหม่ โดยการดับเครื่องก่อนอ่า เนี่ยครับมันก็จะรู้ว่า เกิดปัญหาอะไรเราก็จะมาไล่เช็ค พอไล่เช็คเสร็จเราแก้ไขเสร็จเราเสียบเข้าไปนะครับ ขั้นตอนการลบ ทำยังไงครับ นี่เลยเปิดสวิตช์กุญแจ on ไฟหน้าปัดติดครับ ไฟหน้าปัดติด Smart Scan กำลังค้นหาเข้าอ่าเข้าแล้ว ดูช้าๆชัดๆกันนะครับ ตรงนี้ขั้นตอนเข้าไปที่เมนูกดค้างหนึ่งครั้ง กดเลื่อนไปเมนูเคลียร์ ดี ที ซี นะครับหนึ่งครั้งกดปล่อยอ่าเมนูเคลียร์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเข้าเมนูนี้เพื่อลบไฟโชว์กดค้างครับ ตัวเจ้า Smart Scan ก็จะทำการ ไป recheck นะครับกับกล่องหลักเพื่อที่จะเคลียร์โค้ดปัญหานี้ไปว่าถูกแก้ไขหรือยังถ้าถูกแก้ไขแล้วต้องลบได้เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟเครื่องยนต์หายไปแล้วนะครับ เราลองเข้าไปเช็ค ในเมนู ดี ที ซี ก็ได้ครับ อ่าเมนูนี้คือเมนูเช็คนะครับ กดค้างเข้าไป เนี่ยครับ no ดี ที ซี ละเป็นอันเสร็จสิ้นครับ เนี่ยครับ Smart Scan สามารถลบไฟโชว์ได้ทำยังไง ท่านใดอยากมีติดตั้งกล่อง Super Storm เก้าพันเก้าร้อย แลกซื้อ หนึ่งพัน เท่านั้น ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือมาที่ ALPHATECH สำนักงานใหญ่บางพลีเราได้เลยครับ ขอบคุณครับ